สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องกับบรรยากาศดีๆ ทงไฮทงนาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของพี่สาวใจดีจากทางใต้นะคะ พี่สาวใจดีจากทางใต้เนาะค่ะเนาะ กะมีตัวเลขมานำมาฝากเนาะค่ะ พี่สาวใจดีจากทางใต้งวดที่ผ่านมาถุงเงินบ่ได้ลงเด้อค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นถุงเงินพารวยได้ลงไปเนาะค่ะเนาะแต่ตัวเลขไม่เข้าเข้าแต่เลขวิ่งนะคะ วันนี้กะเลยเอามานำเสนอเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าเลขวิ่งเพิ่นเริ่มตัวเลขเพิ่นเริ่มเข้าดีเนาะค่ะ เพิ่นเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของพี่สาวใจดีจากทางใต้เนาะค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ มาอีกแล้วบอกว่าให้ย่างไปทาอยู่กะทอมนา จีย่างมาเฮ็ดหยังมันเมื่อย โอ้ยมาคักอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชม ว่าขอให้แต่ได้มาเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาให้เห็นก่อนเนาะค่ะเขาล่มเด้อค่ะนี่ เขาล่ม อันนี้เขานานาสาวดอกเนาะค่ะเนาะของเจ้าของบ่ได้มีหลายคือเพิ่นเนาะค่ะ เฮ็ดอ้อยเฮ็ดอ้อยคือกันเด้อค่ะ เขาล่ม เขาปูกับพื้นเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเขาใส่รถเกี่ยวเนาะค่ะโอ้ยแต่ก่อนสมัยนั้นใส่คนเกี่ยวนี่ ถ้าเจอเขาล่มนี่จ้างไผผู้ใดเขาก็บ่อยากมาเด้อค่ะ ถ้าเจอเขาล่มจ้างไผเขาก็บ่อยากมา แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนกันเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะเปลี่ยนอัน เป็นใส่รถเกี่ยวเบิดแล้วเนาะค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของ พี่สาวใจดีทางใต้นะคะ พี่สาวใจดีทางใต้ ตัวเลขแนวทางคลิปนี้นี่ มีของเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ มีพี่สาวใจดีทางใต้นะคะ แล้วก็ เลขวิเคราะห์นะคะ เลขวิเคราะห์เด้อค่ะ แนวทางวิเคราะห์นะคะวันนี้จะเป็นสองคลิปสองเซียนเด้อค่ะสองอาจารย์นะคะ เป็นเลขพี่สาวใจดีจากทางใต้แล้วก็เลขวิเคราะห์แนวทางนะคะ ให้ FC ได้เบิ้งได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะเลขวิเคราะห์แนวทางนะคะ แล้วก็เลขพี่สาวใจดีจากทางใต้เนาะค่ะ เอาค่ะกะเอาตัวเลขแนวทางของพี่สาวใจดีจากทางใต้เลยเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะ2567นะคะเด่นวิ่ง8นะคะเด่นวิ่ง8เอ้านางเบิ้งอีกละเนาะเห็นเท่านางกับนางน้ำด้วยค่ะเนี่ยท่านผู้ชม ไปไซก็ไปน้ำเนาะค่ะเดี๋ยวลงคลิปตัวเลขก่อนเนาะลงคลิปตัวเลขให้ FC เบิ้งก่อนเนาะค่ะ เด่นวิ่ง8นะคะ8บนล่างนะคะวิ่ง8บนล่างจับคู่ให้ที่82 86 85 89 84บนล่างนะคะบนล่างกลับด้วยนะคะพี่สาวใจดีจากทางใต้เด้อค่ะ บนล่างกลับด้วยนะคะบนล่างกลับด้วย เด่นนะคะเด่น8นะคะวิ่ง8บนล่างเด้อค่ะเด้อวิ่ง8บนล่างนะคะ เลขเพิ่นส่วนมากเขาวิ่งเนาะค่ะแต่งวดนี้นะคะ เลขพี่สาวใจดีจากทางใต้ลงช่องถุงเงิน มา2งวดนะคะเข้าแต่เลขวิ่งนะคะแล้วงวดที่ผ่านมาถุงเงินพารวยก็เลย ยังไม่ได้เอามาลงนะคะพี่สาวบอกว่าอย่าเพิ่งลงนะคะแล้ววันนี้งวดนี้พี่สาวใจดีส่งมาให้แล้วเนาะค่ะเนาะผู้ใดมากระจัดเนาะค่ะเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอนะคะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะเลขพี่สาวใจดีจากทางใต้นะคะ แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ มากระจัดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะชอบก็จัดได้เลยนะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นเลขวิเคราะห์นะคะ ต่อไปเป็นเลขวิเคราะห์งวดวันที่1พฤศจิกา67นะคะ เลขวิเคราะห์เลขบ่หลายคู่เด้อค่ะเลขวิเคราะห์แนวทางนะคะมีเซียนอาจารย์เพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะว่าแนวทางเลขวิเคราะห์งวดนี้โอกาสมามีสูงนะคะ งวดวันที่1พฤศจิกา67เนาะค่ะ เสียงเพลงแล้ว เสียงเพลงแล้วเนาะค่ะ อันเพราะว่าบ้านถุงเงินพารวยมีบุญกฐินเนาะค่ะเนาะวันที่29เป็นมือโฮมเนาะค่ะ วันที่30เป็นมือทอดถุงเงินพารวยเฮ็ด ลงทานอยู่เด้อค่ะผู้ใดอยากจะมาร่วมบุญกฐินบ้านถุงเงินพารวยก็มาได้เด้อค่ะจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอลำปลายมาศ ตำบลเมืองแฝกเนาะค่ะบ้านตูบช้างนะคะวัดบ้านตูบช้างไผ่ล้อมนะคะ ถุงเงินพารวยก็ขอขอบคุณ FC ที่มาจากช่องตอตอนะคะมีลูกศิษย์ลูกหาส่ง ร่วมทำโรงทานกับถุงเงินพารวยนะคะทำขนมจีน50 กิโลนะคะแล้วก็มีน้ำด้วยนะคะเอาค่ะมาเบิ้งตัวเลขวิเคราะห์กันเลยเนาะค่ะเนาะ เลขวิเคราะห์นะคะงวดวันที่1พฤศจิกา67นะคะวิเคราะห์ให้983 893บนอย่างเดียวนะคะ ล่างนะคะให้ที่92และ82นะคะบนล่างนะคะ เป็นไปได้เอาบนล่างโหลดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ2ตัวนะคะอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะบนให้983กับ839นะคะอย่าลืมตัดนะคะถ้าตัดก็จะมี83 89 39แค่3คู่เนาะค่ะ ล่างมีแค่92กับ82นะคะ อู้เสียงเพลงดังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เสียงเพลงดังนะนี่ เบิ้งค่ะเบิ้งน้องหมา นอนเฝ้าอยู่ป้าบักพีกแล้วเด้อค่ะเอาค่ะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอนะคะเลขวิเคราะห์นะคะ เสียงเพลงดังแน่เด้อค่ะมันจะเข้าไปในคลิปบ่นอ ยานเข้าไปในคลิปหลายเด้เนาะค่ะท่านผู้ชมเอาค่ะเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปกลับต่อไปไปเร็วไป มา เสียงเพลงดัง เสียงเพลงดังแล้ว เสียงดังแฮงเลยเนาะค่ะ ท่านผู้ชมจะเบิ้งจะคลิปกะแค่เบิ้งตัวเลขได้เลยเด้อค่ะเด้อถุงเงินพารวยก็ขอเว้าให้ฮอด อัน8 นาที9 นาทีเพิ่นเนาะค่ะ <laughs> ย่างหนีเพลงเนาะค่ะเนาะขนาดมาทงนะเสียงเพลงยังดังฮอดพี่เนาะค่ะเนาะ โอ้ บักพีกงามคักเนาะค่ะ งามหลายเนาะเอาไปตำป่นปลาทูเนาะค่ะเนาะเอาไปย่างเร็วๆ ไป ไปไป ไปย่างไปนะเขาเถอะ บอกว่ามาอัดคลิปย่างมาแป๊บเดียวแล่นน้ำกลนเลยโอ้ ถุงเงินพารวยก็ขอให้เว้าให้ฮอด8 นาที10 นาทีเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่จะหยุดเบิ้งแค่ตัวเลขก็ได้เนาะค่ะเนาะถุงเงินพารวยก็ขอเว้า ไปเรื่อยๆเนาะค่ะพาน้องหมาย่างกับ กระท่อมนา ก็ได้หมองท้ายคลิปก็มีแค่สั้นนี่แหละค่ะมี น้ามันติดกันเนาะค่ะเนาะน้านาสาวแล้วก็น้าถุงเงินพารวยเองเนาะค่ะเนาะ ขอให้เว้าฮอดเวลาไปไปย่าง ไปไปย่างโดมอีกแล้วไป ย่างออกก่อนได้นี่ ไปไปไปย่างออกก่อนละปะ กะก่อนจบคลิปนี้ถุงเงินพารวยก็ขอขอบคุณ FC ด้วยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังตัวเลขแนวทางในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมาคลิปนี้แนวทางตัวเลขนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะจบคลิปนี้แล้วถุงเงินพารวยก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนโชคดีโชคดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ